คนไข้นะอายุเจ็ดสิบปีเนาะน้ำหนักเก้าสิบกิโล บอกว่ามีปัญหาเรื่องเข่าเนี่ยเข่าติดแล้วไม่สามารถยืนได้มาหนึ่งปี ยืนไม่ได้มาหนึ่งปีแล้วนะแล้วก็เจ็บเข่ามันเยอะๆเนี่ยมาดูแล้วคนไข้เนี่ยมีประวัติว่าเป็นหลอดเลือดดำหรือว่าหลอดเลือดแดงเนี่ยอุดกั้นด้วยนะฮะนะนี่มาดูนี่เนี่ยอันนี้อันนี้คือขาคนไข้นะคนไข้ตัวค่อนข้างใหญ่ๆนิดนึงนะแล้วก็เข่าเนี่ยอันนี้คือเข่าของคนไข้เดินไม่ได้มาปีนึงแล้วนะโทษทีครับแม่เหยียดขานิดนึงเนี่ยอันนี้เหยียดไม่ออกนะเหยียดได้แค่เนี้ยนะเหยียดได้แค่นี้เลยนะฮะนะแล้วก็งอได้แต่งอได้แต่ว่าตรงเนี้ยติดไปหมดแล้วเนี่ยอันนี้ก็ส่วนใหญ่ก็เนี่ยน้ำหนักเยอะเกินนะนี่ข้างนี้เหมือนกันข้างนี้เหยียดเหยียดได้แค่นี้นะงองอแล้วก็ติดแล้วขาก็จะเป็นพันเชื้อราด้วยเพราะว่าบางทีไม่ได้เหยียดมานานแล้วมันก็ชื้นด้วยเพราะน้ำหนักเยอะพอมาดูเอ็กซเรย์เนี่ย ที่คนไข้เดินไม่ได้เลยเนี่ยปัญหาหลักๆคือเป็นจากข้อเข่าเสื่อมเนี่ยดูดิเนี่ยกระดูกตรงนี้นะมีการโดนทำลายไปนี่เห็นไหมกระดูกเนี่ยทรุดลงมากระดูกตรงนี้ก็ทรุดลงมา คนไข้ยืนไม่ได้นะอันนี้ต้องไปนอนถ่ายเอ็กซเรย์นะ อันนี้ก็เหมือนกันอันนี้ข้างข้างขวาอันนี้ข้างซ้ายกระดูกเนี่ยหายไปเลย ตรงนี้กระดูกหายไปเลยแล้วก็ทำให้มีการทำลายผิวข้อปัญหาทั้งหมดเนี่ยมันเกิดจากข้อเข่าเสื่อม ถามว่าเคสเนี่ยจะทำไงให้เดินได้การที่จะทำให้ผ่าตัดเดินได้เนี่ย คนไข้เคสนี้จะไม่เหมือนกับคนไข้ทั่วไปที่เป็นข้อเข่าเสื่อมทั่วไปเคสเนี่ยความความเสี่ยงในการผ่าตัดค่อนข้างจะเยอะกว่าคนปกติ ถามว่าความเสี่ยงในการผ่าตัดเคสนี้คืออะไรคือหนึ่งคือน้ำหนักเยอะ อันที่สองคนไข้เคยมีประวัติเป็นหลอดเลือดดำอุดกั้นมาก่อน นะครับก็เลยทำให้มีปัญหาเรื่องขาบวมนะเพราะฉะนั้นความความเสี่ยงเนี่ยนอกจากน้ำหนักเยอะแล้วก็ เส้นเลือดอุดกั้นเนี่ยเพราะฉะนั้นความเสี่ยงของไข้เคสนี้คืออะไรบ้างหนึ่งคือโอกาสติดเชื้อหลังจากผ่าตัด โดยปกติทั่วไปจะน้อยกว่าหนึ่งเปอร์เซ็นต์แต่ถ้าเกิดสมมติว่ามีปัจจัยอย่างที่ผมว่าเนี่ยก็จะมีความเสี่ยงสูงขึ้นต่อคนทั่วไป นะฮะอันนี้หนึ่งอันที่สองคือคนไข้เนี่ยมีปัญหาเรื่องหลอดเลือดดำอุดกั้นนั่นมันอาจจะเกิดลิ่มเลือดขึ้นมาได้งั้นทุกวันนี้คนไข้ก็ออนไอกินยาละลายลิ่มเลือดอยู่งั้นหลังไอช่วงผ่าตัดนี้ก็ต้องระวังเรื่องการเกิดหลอดเลือดอุดกั้น นะครับแล้วก็อันที่สามเนี่ยพอติดมานานๆเป็นปีเนี่ยนะเวลาถ้าเกิดจะผ่าตัดเนี่ย คนไข้จะมีความเสี่ยงในการที่ว่าพอเข่างอนานๆปุ๊บเส้นเลือดก็หดงั้นเวลาเราทำให้มันตรงขึ้นมาเส้นเลือดอาจจะมีการฉีกขาดหรือว่ามีการบาดเจ็บของเส้นเลือดได้นะครับงั้นมันจะต้องมาคุยความเสี่ยงของไข้ก่อนแต่ถามว่าผ่าตัดได้หรือเปล่าผ่าตัดได้แต่ว่าถึงจะผ่าตัดเคสเนี่ยก็ต้องปรึกษากับหมอหลายแผนกเลยนะไม่ว่าหนึ่งก็คือแผนกหมอศัลยกรรมหลอดเลือดเพื่อที่จะมาประเมินระดับไอ้เรื่องของเส้นเลือดว่าก่อนทำกับหลังทำมีการเปลี่ยนแปลงไหม เคสเนี่ยถ้าเกิดว่าผ่าตัดเสร็จหลังจากผ่าตัดอาจจะต้องมาประเมินการฉีดสีเพื่อดูว่าเส้นเลือดยังสามารถไหลได้ดีอยู่หรือเปล่ามีปัญหาอะไรหรือเปล่านะครับแล้วก็อันที่สามก็คือต้องปรึกษาเรื่องหมอไอ้เรื่องของเบาหวานความดันด้วยว่ามีปัญหาเรื่องเบาหวานหรือเปล่าถ้าเกิดน้ำหนักไอ้เรื่องของน้ำตาลสะสมถ้าสูงมากกว่าเจ็ดเป็นเบาหวานอีกก็มีความเสี่ยงมากเข้าไปอีกนะปัจจัยหลายอย่างเนี่ยมันต้องมาประเมินคนไข้ทั้งหมดเลย นะเบาหวานแม่เป็นไหมจ๊ะ ไม่เป็นเนาะแต่ยังไงก็ต้องไปตรวจน้ำตาลสะสมนะ นะถ้าเกิดน้ำตาลสะสมสูงกว่าเจ็ดเราจะไม่ผ่านะเพราะว่าถ้าเกิดผ่าคนไข้จะมีโอกาสติดเชื้อสูง แล้วก็การเตรียมผ่าตัดเนี่ยนอกจากหนึ่งเรื่องแพทย์ทีมแพทย์ที่พร้อมเนี่ยในการเตรียมตัวคนไข้ต้องคุยประเมินเรื่องความเสี่ยงของคนไข้ แล้วก็อันที่สามก็คืออุปกรณ์ที่ใช้เนี่ยพวกนี้ก็อาจจะต้องใช้อุปกรณ์ที่มีเหล็กเสริม เพื่อเพิ่มความแข็งแรงนะเพราะว่าเข่าเนี่ยมีการทำลายกระดูกค่อนข้างเยอะนะครับถามว่าผ่าตัดได้ก็ผ่าตัดได้แต่ว่ามีความเสี่ยงสูงกว่าคนปกติทั่วไป แต่ว่าอย่างไรก็ตามเนี่ยถ้าเกิดสมมติว่าทีมแพทย์พร้อมคนไข้เข้าใจดี การเตรียมตัวดีก็สามารถผ่าตัดได้นะครับ